ยอดทรชน ตอน ตัวประหลาดในป่าทึบ อาชาพวกผีสีอัคคีนำพาผู้ขับขี่แนวพรสีม่วง เสื้อคลุมสีม่วงห่อตะบึงไป นั่นคืออี้ที่อีที่สะพายกระบี่ยาวไทอาบนหลัง กระบี่สั้นเจียยิกเกี่ยมผูกไว้ที่อกซ้ายผู้ติดตามมีเพียงสองคนเท่านั้น คือหิมเต้าง้วนกับชุยเก้าเต็กผู้จงรักภักดี ออกจากสำนักใหญ่บนผาชอกักเนีย มุ่งสู่ ซิทางติ้งซึ่งเป็นภูมิลำเนาของหุยยง ซึ่งอาจเป็นสถานที่เกิดเรื่องสยดสยองหน้าหนานี้ก็ได้ ตลอดทางอี้ที่อีเงียบขรึมไม่เคยส่งเสียงดวงตาเป็นประกายกราดเกรี้ยวเย็นชา ทีท่ายิ่งกระด้างเหี้ยมเกรียม ผิดกว่าทุกครั้งที่มีแต่ระรื่นแจ่มใสหยอกล้อสนทนาด้วยความร่าเริง แน่นอน หิมเต้าง้วนกับชุยเก้าเต็กยิ่งไม่กล้าส่งเสียงทั้งสองทราบที่สายของนายเหนือกระจ่าง และเข้าใจยามเมื่อนายเหนือไม่ต้องการเอ่ยปาก หากผู้ใดเอ่ยปากก่อนผู้นั้นต้องเคราะห์ร้ายอย่างแน่นอน ทั้งสองต่างยังไม่ลืมตอนหุยยง ตายอี้ที่อีเศร้าเสียใจเพียงใดและตอนสอบถามร่องรอยของอูซุนไม่ออกอี้ที่อีมีความเดือดดาลปานใด ทั้งสองต่างเข้าใจความรู้สึกของอี้ที่อีตอนนี้กระจ่าง พร้อมกันนั้นก็หวังให้อูซุนควรฆ่าตัวตายเสียแต่เนิ่นๆ เนื่องเพราะยามใดถูกอี้ที่อีหาพบตอนนั้นโอซุนจะต้องถูกแก้มือด้วยความอำมหิตกว่านี้มากนะ ในระหว่างที่ม้าห่อตะบึงอี้ที่อีเหม่อมองดูทิวทัศน์ที่พุ่งย้อนหลังไปอย่างรวดเร็ว ส่งเสียงราบเรียบกล่าว พวกท่านว่าแชร์เล้งปังในวงพวกนักเลงเป็นกระบวนการที่มีน้ำหนักพอเพียงหรือไม่ หิมเต้าง้วนกับชุยเก้าเต็กสบตากันแวบหนึ่งแล้วเป็นหิมเต้าง้วนตอบด้วยความระมัดระวัง โอ้ยเซลนั่นเป็นเรื่องที่ไม่ต้องคลางแคลงสงสัย อี้ที่อีส่งเสียงเย็นชา อย่างนั้นกระทั่งร่องรอยของโอโซนที่เป็นชนชั้นต่ำทรามก็ยังไม่ทราบหรือ หิมเต้าง้วนแลบลิ้นเลียริมฝีปากตอบด้วยความระมัดระวังกว่าเดิม โอ้ยเซลเรื่องราวเป็นดังนี้เจ้าโอโซนผู้นั้นก่อนๆไม่มีความเกี่ยวข้องกับพวกเรามาเลย และไม่เคยมีพิพาทบาดหมางใดต่อกันกล่าวได้ว่าก่อนเรื่องของคุยตัวเอี้ยจะเกิดพวกเราไม่เคยไปสนใจคนผู้นี้เลย และไม่มีความจำเป็นต้องไปสนใจมันด้วยดังนั้นจะหาตัวมันในยามกระทันหัน ต้องยากยิ่งที่จะทราบร่องรอยมันได้ขุมกำลังของพวกเรายิ่งใหญ่มีพวกพ้องกระจายอยู่กว้างขวางก็จริง แต่พวกเรากลับไม่มีปัญญาสืบทราบร่องรอยของทุกผู้คนในวงพวกนักเลงได้ในฉับพลัน ที่ต้องการทราบดังนั้น เฮ้อ ม่านว่าท่านกล่าวเหตุผลแต่เราฟังแล้วกลับไม่สบายใจ หิมเต้าง้วนท่านบรรดาให้เราไม่สบายใจแล้วหิมเต้าง้วนถอนหายใจเฮือกใหญ่กล่าวด้วยความหวาดหวั่น น้อมเรียมคุยซิ่วข้าพเจ้าเพียงกล่าวไปตามความสัตย์จริงเท่านั้นไม่มีใจโอหังบังอาจกระตุ้นให้คุยซิ่วเดือดดาล อีที่อีถอนหายใจกล่าว ความจริงเราก็รู้อยู่แก่ใจแต่ทว่าโอ้ในหลายวันนี้ไม่ทราบเป็นอย่างไร เรื่องที่เห็นชัดๆว่าถูกยังพลอยแปรเปลี่ยนเป็นผิดไปได้ คิมเต้าฮวนกล่าวด้วยความระมัดระวัง โอ้ยเซี่ยวพวกเราไปที่ซิทังติงหาผู้ใด ประการแรกพวกเราพอจะถามบ้านใกล้เรือนเคียงของหุยยง ให้ทราบกระจ่างถึงต้นสายปลายเหตุที่เกิดขึ้นหากแม้พวกนั้นทราบเรื่องราวนี้ ประการที่สองพวกเราพอจะหาชนชาวบุริมในดินแดนซิทั้งติงสอบถามร่องรอยของเจ้าเด็กแซ่โอ นี่เป็นวิธีในยามคับขันอับจนเนื่องเพราะจบจนบัดนี้พวกเรายังไม่ทราบร่องรอยของโอซูนแล้วก็หามันไม่ได้ในฉับพลันทันที มีแต่ต้องใช้วิธีนี้ไปทดลองดูก่อนเท่านั้น มิเช่นนั้นรอให้คำสั่งของพวกเราตกไปค่อยรอให้พวกมันรายงานกลับมา การไปและมาเยี่ยงนี้ต้องกินเวลานานวันยิ่งเราไม่อาจทนความอึดอัด กัดกุ้มไปรอคอยนานปานนี้ถ้าก่อนยังไม่ได้ล้างแค้นที่โชคเลือดของหุยยง วันเวลาของเรายาวนานราวเป็นปีทีเดียว ชุยเก้าเต็กที่ติดตามอยู่ทางด้านซ้ายกล่าวขึ้นว่า โอ้ยซิ่วความจริงเรื่องนี้ไม่ต้องให้คุยซิ่วออกดำเนินการเองเลย เพียงคุยซิ่วสั่งคำเดียวทุกหน่วยในสังกัดแชร์ลิงปัง จะต้องระดมกำลังกันหมดสิ้นสืบหาร่องรอยเจ้าโอซุนในทุกทิศทางยังจะกลัวมันเสียบปีกบินขึ้นฟ้าได้อย่างไร อีที่อีกล่าวเสียงราบเรียบ จิตใจชุยเก้าเต็กนี่คือจิตใจ คิมเต้าง้วนถามอีกครั้ง โอ้ยเซี่ยวหรือเจ้าเด็กแซ่โอยังมีที่พิเศษพิสดารใด อีที่อีสั่นศีรษะกล่าว เราเพียงแต่ เคยได้ยินชื่อฉายามันเท่านั้นแต่พฤติการละเอียดของดิรัจฉานตัวนี้เป็นเช่นไร เรากลับไม่ใคร่ชัดเจนนะความจริงเราก็ไม่ต้องชัดเจนเนื่องเพราะมันไม่มีความสำคัญแล้ว แม้นับว่ามันเป็นรัชทายาทขององค์กษัตริย์ ครานี้เราก็ต้องถลกหนังมันทั้งเป็นแน่นอน ชุยเก้าเต็กกล่าวยิ้มแย้ม เหี่ยวป้าออกโรงเองราบไปหน้ากรองในทุกทิศทางนี่เป็นปัญหาไม่ต้องคลางแคลงสงสัยแล้ว อี้ที่อีระบายลมจากปากยาวๆแล้วกล่าว หวังให้เป็นเช่นนี้เถิด คล้ายด่างมีความในใจบีบคั้นจนอึดอัดกลัดกลุ้ม หลังจากที่อี้ที่อีระบายลมจากปากแล้วรู้สึกหดหู่ท้อแท้จนไม่ปรารถนาส่งเสียงอีก การเดินทางจึงเป็นไปโดยเงียบงันเช่นนี้จบจนสนธยา อี้ที่อียังคงห่อม้าผ่านสถานที่พึงต้องพักแรมไปโดยไม่ลังเล เนื่องเพราะต้องการเร่งเดินทางให้ได้มากเท่าจิตใจที่ร้อนรุ่ม ค่ำคืนนี้เป็นการปัก เมื่อห่อม้าผ่านสถานที่พักแรมได้อีที่อีปล่อยบังเหียนให้ม้าคู่ขา วิ่งอยู่ในความมืดเลือนลาง กวาดตามองรอบข้างแต่นอกจากขุนเขาแล้วก็เป็นพงไพร ไม่มีสถานที่ใดพอจะพักผ่อนหาอาหารรองท้อง อีที่อีปลดถุงน้ำออกจากอ่านกรอกไปอึกหนึ่งแล้วถามคืน เหนื่อยหรือไม่ทั้งสององครักษ์ต่างแยกเขี้ยว หากว่าไม่เหนื่อยพวกเราก็เป็นการหลอกลวงคุยซิ่วท่าน คิมเต้าง้วนกล่าวขึ้นบ้าง บอกเป็นความสัตย์กระทั่งเท้าทั้งสองยังชาแล้วอีที่อีกล่าวยิ้มแย้ม อย่างนั้นพวกเราหาสถานที่เหมาะสมสักแห่งพักผ่อนกัน ชุยเก้าเต๊กกวาดตามองรอบข้างแล้วสั่นศีรษะกล่าว นี่นี้เป็นป่าเปลี่ยวรกร้างนอกจากภูเขาแล้วก็เป็นต้นไม้น่ากลัวพ้นทางหลวงนี้กระทั่งบริเวณราบเรียบสักแห่ง ก็ไม่มีจะพักแรมในที่ใดกัน หากหาไม่ได้จริงๆพักในป่านี้สักคืนก็แล้วกัน ชุยเก้าเต็กแลบลิ้นเลียริมฝีปากแล้วกล่าว วิการน้ำค้างหนาหนาคุยซิ่ว ถุยคุกคีในวงพวกนักเลงยังกลัวความลำบากเพียงน้อยนิดเท่านี้ไม่รักดีเสียเลย ทั้งสององครักษ์สงบปากขามเงียบงันไปทันที อี้ที่อีจะเร่งม้าห่อต่อไปแต่พอสายตาสอดสาย อ่าพบเห็นภายในป่าขวามือมีแสงไฟอยู่จุดหนึ่ง จึงรีบชี้แล้วกล่าว พวกท่านดูสถานที่พักนอนมาแล้ว หิมเต้าหัวกับฉุยเก้าเต็กรีบเบือนสายตาตามปลายนิ้ว พบเห็นแสงไฟวับแวมจุดนั้นจริงๆฉุยเก้าเต็กร้องด้วยความปิติ ยายไม่ใช่ฮะไม่ขออื่นใดหวังให้มีเตียงปูหญ้าแห้งหนานุ่มได้นอนแผ่โดยสุขสบายสักตื่นก็พอ คิมเต้าหัวตะกุตะกักขึ้น มีคนแท้ฉะไหนพวกเราเมื่อครู่จึงไม่เห็นแสงไฟจุดนี้ อีที่อีร้องถุยแล้วกล่าว ทางสายนี้คดๆเคี้ยวๆอยู่เมื่อครู่พวกเราอยู่ในโค้งนั้นย่อมไม่เห็นแสงไฟในโค้งนี้ตัวหน้าโง่ สององครักษ์รีบรับคำและพากันเร่งม้าเข้าไปในป่าที่มีแสงไฟ ชั่วครู่เห็นนับได้ว่าในป่านั้นมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง บ้านแม้นเก่าคร่ำคร่าแต่ก็ยังมั่นคงแข็งแรงตัวบ้านก่อด้วยอิฐเขียว อยู่โดดเดี่ยวภายในป่าทึบหากไม่มีขวัญกล้าแข็ง ไหนเลยมาอยู่ในอาศัยในป่ารกร้างที่ไร้ผู้คนได้ อี้ที่อีลงจากหลังม้าบิดกายให้คลายเมื่อยขบและกล่าว ประเสริฐมากพวกเราจูงม้าเดินเข้าไปกันพอจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้บ้าง เร่งม้าตลอดทางยิ่งนี้กระทั่งเอวยังปวดเมื่อย ชุยเก้าเต็กจับตามองบ้านพลางกล่าวด้วยความสงสัย หน้าไม่มีหมู่บ้านหลังไม่มีตัวเมืองอยู่โดยโดดเดี่ยวเยี่ยงนี้นับว่าลำเค็ญยิ่ง พิกลแท้ไฉนมีคนมาสร้างกระท่อมอยู่ในสถานที่ดังนี้ด้วย อี้ที่อีกล่าว เยี่ยงนี้ยายไม่ประเสริฐไม่เช่นนั้นพวกเราจะหาสถานที่พักผ่อนในที่ใดกัน หิมเต้าง้วนเช็ดริมฝีปากแล้วกล่าว ไฉนข้าพเจ้าใครรู้สึกกระท่อมหลังนี้มีกลิ่นอายเย็นเยียบผิดปกติ ชุยเก้าเต็กตวาดบอกว่ามันมีความรู้สึกอย่างนั้นทั้งสองจึงปะฝีปากกัน แต่อี้ที่อีตัดบทโดยสั่งให้หิมเต้าง้วนเป็นผู้ไปเคาะประตูบอกความประสงค์ขอพักแรม โดยยินดีสมนาคุณอย่างงาม หิมเต้าง้วนจึงจูงม้าคู่ขาเดินเบาๆไปยังกระท่อมส่วนอี้ที่อีกับชุยเก้าเต็กก้าวช้าๆติดตามหลัง หิมเต้าง้วนมาถึงหน้ากระท่อมผูกม้าคู่ขาไว้แล้วเดินไปเคาะประตูไม้เบาๆแต่ทว่า ไม่ได้ยินเสียงขานเลย หิมเต้าง้วนงุนงงบูบหันมามองอี้ที่อีที่ด้านหลังแวบหนึ่ง แล้วเคาะอีกหลายครั้งคราวนี้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นแล้ว โดยได้ยินเสียงถ่มน้ำลายเบาๆก่อนจากนั้นเป็นเสียงฝีเท้าเดินมาที่หน้าประตู แล้วเสียงแหบห้าวของคนชราตวาดเข้ามา โอ้ได้กัน หิมเต้าง้วนรีบตอบ เราเฮียพวกเราเป็นคนเดินทางผ่านมาเนื่องจากเลยสถานที่พักแรม คิดจะขออาศัยพักในคฤหาสน์ท่านคืนหนึ่งก่อนยังหวังให้เล่าเฮียยินยอมกรุณา หลังประตูเงียบไปครู่หนึ่ง พลางส่งเสียงเยียบเย็นชา พวกท่านมีอาชีพใดหรือ หิมเต้าง้วนกล่าวนุ่มนวล ชายฉกรรจ์หยาบกร้านที่หาอาหารอยู่ในเส้นทางเท่านั้น คนผู้นั้นแค่นเสียงหนักๆและตวาดออกมา อาหารอยู่ในเส้นทางเช่นนี้หมายความว่าพวกท่านก็เป็นชนชาวนักเลงหรือ ใช่หิมเต้าง้วนมีโทสะขึ้นบ้างแล้วแต่ยังข่มกรานไว้ ตอบสั้นๆไปคำเดียว ผู้อยู่ในประตูพันเค้นหัวเราะเสียงเย็นชาแล้วกล่าว เล็กทั้งหลายไม่ต้องใช้ลวดลายนี้อีกแล้วเร่ซ้ำซากเช่นพวกท่านเราหูเห็นมามากเกินไป แล้วก็ผ่านมามากเกินไปด้วยเราทราบว่าพวกท่านมาด้วยจุดประสงค์ใด รีบรุดพางคลานไปโดยด่วนและยังคงคลานให้ไกลที่สุดที่จะไกลได้ ไม่เช่นนั้นเราเราเปิดประตูเมื่อใดพวกท่านก็จะสนุกสนานกันยิ่งแล้ว หิมเต้าง้วนกุนงงวูบใหญ่โทสะพลอยประดังขึ้น จนตวาดเสียงเกรี้ยวกราด เอ๊ะถ้าอุบาทท่านทำมาหากินได้พวกเรากล่าวด้วยถ้อยคำอ่อนน้อม ปรึกษาขอพักแรมคืนหนึ่งท่านไม่รับปากว่าเรากันไปถึงกับก้าวร้าวสามหาพานนี่กล้ามาไผลมสุนัขต่อหน้าตัวเอี้ยเรา คนที่หลังประตูแผ่หัวรอเสียงก้องและตวาด มาแล้วมาแล้วไม่ผิดจากคาดหมายจริงๆเป็นเช่นเดียวกับที่เราเคยพบเห็นไม่บิดเพี้ยน ตอนแรกมาอ้างขอพักแรมด้วยคำนอบน้อมนุ่มนวล รอจนเล่าหูไม่อนุญาตก็ใช้ถ้อยคำเกรี้ยวกราดมาตวาดใส่ บรรดามารร้ายทั้งหลายพวกเจ้าคิดหาวิธีที่สมบูรณ์กว่านี้ไม่ได้แล้วหรือไร น่าหัวเราะเสียจริง หิมเต้าง้วนคำรามด้วยความโกรธ ท่านรับตาผายลมโดยไม่มีต้นสายไปเหตุด้วยเหตุใดกัน คนผู้นั้นแผดเสียงทางหลังประตู ก็ได้ในเมื่อพวกเจ้ายืนกรานจะได้ของสิ่งนั้นจากเล่าหูเล่าหูก็รับมือตามกฎที่ตราไว้แต่ทว่า เมื่อถึงเวลาพวกเจ้าน่ากลัวต้องสำนึกเสียใจใหญ่หลวงยิ่งหลายปีที่ผ่านมา เราเคยเห็นบรรดาเด็กหน้าโง่ที่สำนึกเสียใจภายหลังมามากมายแล้วแต่เรากลับไม่เคยอโหสิให้ ยังคงลงโทษตามกฎไป หยุดแผดหัวเราะเสียงพิโกรธและกล่าวต่อ บัดนี้พวกเจ้ายังมีโอกาสสุดท้ายพอจะล่าถอยไปได้โดยปลอดภัยเพียงเราเปิดประตูเมื่อใด พวกเจ้าแม้คิดจะหนีก็ไม่พ้นแล้วบอกกับพวกเจ้าตามความสัตย์จริงของชิ้นนั้นของเล่าหูแม้ประเสริฐ แต่จนบัดนี้กลับมีน้อยคนที่ได้ไปส่วนมากต่างไม่รู้เหตุโทรมกายน้ำตาเนืองนองหน้า ตรัสหนีไปไม่คิดชีวิต คิมเต้าง้วนทั้งงุนงงทั้งขุ่นเคืองจะแผ่คำราม เท้าวิกลจริตพร่ำเรื่องเหลวไหลปัดซบได้ทั่วเอี้ย เพียงต้องการมาอาศัยพักคืนเดียวเท่านั้นผู้ใดต้องการของอุบาทใดของท่านช่างพิกลเสียจริง คนทางหลังประตูก็จ้างเสียงเย็นชา พวกเจ้าไม่ไปแน่รู้ไร คิมเต้าง้วนตวาดสวนคำ เป็นไรหรือท่านยังจะกินคนได้ เสียงประตูเปิดออกดังผางปรากฏร่างผอมสูงที่มีขนรุมราม ผมเผ้าหนวดเครายุ่งเหยิงเป็นกระเซิงออกมา ขัดกับหน้าตายิ่งนักก็ตัวประหลาดปรากฏหน้าใช้ตาที่แดงฉานปานเปลวไฟขม้นมองหิมเต้าง้วนแนวเนงแยกเขี้ยวขาวแวววาวหัวเราะแล้วกล่าว เป็นคนเหรอใช่แล้วเรากินคนได้เดรัจฉานน้อยต้องการทดลองกับมัง อยู่ห่างกันเพียงสามเชียแต่หิมเต้าง้วนกลับไม่หวาดหวั่นสักน้อยนิดเบะปากกล่าวไป เรากำลังต้องการดูเขี้ยวสุนัขเต็มปากของท่านแข็งแกร่งเท่าใดแน่ ตัวประหลาดยีตามองชั่วขณะ จึงชี้ที่ราบแคบๆทางลานบ้าน ไปที่นั้นยิ้มเต้าง้วนถอยช้าๆไปที่นั้นพลางคำราม วิเศษมากสถานที่กว้างพอจะเรียกให้เต่าเท่ากระกิ้งได้ ตัวประหลาดเท่าก้าวยาวๆออกจากบ้านมาหรือมองดูชุยเก้าเต็กและอี้ที่อี ที่ยืนด้านข้างแวบหนึ่งและกวักมือกล่าวเสียงประหลาดพิกล มามามาให้ครบหน้าเราหูรำคาญที่จะจัดการทีละคนเหล่ามาน้อยมาการโดยพร้อมเพรียงเถิด เรายังคงใช้กฎเดิมพิชิตเล่าหูได้พวกเจ้านำไปคนละเม็ด พ่ายแพ้ต่อเราหูก็ไม่มีถ้อยคำว่ากล่าว ต้องตัดแขนขวาไว้ค่อยไสหัวไป หิมเต้าหัวตวาดคืน ท้าวอุบาทพร่ำเรื่องบัดซบในการ ตัวประหลาดเฒ่าแผดหูร่อดังสุนัขจิ้งจอกคำรามกอกตามไปมาแล้วกล่าว ขอเถิดไม่ต้องแทรกเป็นโง่เขลางมงายตอนนี้พวกเจ้าคิดจะบ่ายเบี่ยงแก้ตัวก็ไม่ทันแล้ว พอประตูเปิดพวกเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎกันแน่นอนฮ่าฮ่าในหลายปีนี้ เราหูเบื่อหน่ายต่อเรื่องเหล่านี้จนรำคาญยิ่งโยกย้ายสถานที่หลายแห่งแล้ว ยังคงหลบหลีกเรื่องเหลวไหลเหล่านี้ไม่พ้นนึกไปถึงตอนนี้ย้ายมาอยู่ในป่าทึบที่รกร้าง ยังคงถูกพวกเดรัจฉานน้อยที่ไม่รู้จักเป็น ตายร้ายดีคลานมารบกวน หยุดสั่นศีรษะถอนใจแล้วกล่าวต่อไป พวกเจ้าทั้งสามมีสารูปผิดแปลกแต่จุดประสงค์เดียวกันละโมบเกียจค้านเห็นแก่ตัวต่างหมายจะได้โดยไม่ต้องลงแรง ในโลกไหนเลยมีเรื่องได้เปรียบเช่นนี้ประเสริฐมาก ในเมื่อพวกเจ้าตั้งความหวังไว้สูงถึงปานนี้ก็ต้องชดใช้คุณค่ามาบ้าง บัดนี้ควรเป็นเวลาทดสอบพวกเจ้าแล้ว ยิ้มเต้าง้วนโพ่งในความสงสัย นี่เท่าบานยิ่งกล่าวยิ่งห่างไกลเกินไปแล้วรับตามาพร่ำพิไรตั้งมากหลายกล่าวในเรื่องราวใดกันแน่ อีที่อีเดินช้าๆเข้ามาแย้มยิ้มแล้วกล่าวด้วยสีหน้านุ่มนวล นี่เป็นเรื่องราวใดการผู้เฒ่าบอกได้หรือไม่ ตัวประหลาดเฒ่าแผดผู้ล่อพังชี้หน้าอีที่อีกล่าว อาฮามาอีกคนแล้วพวกเจ้ายังคงไม่อาจมีลวดลายแปลกใหม่ใดการเถอะ บางคนวิงวอนด้วยคำหวานบางคนช่วงชิงด้วยกำลังมีบ้างมารยาเป็นหน้าแดง มีบ้างเสแสร้งเป็นหน้าขาวเด็กน้อยเจ้ามารยาทคนดีแล้วพวกเจ้า กลัวหรือไม่ เราเห็นว่าพวกเจ้าไม่ต้องแสดงบทบาทใดกันดอก อีที่อีกล่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ท่านหมายถึงของมีค่าใดการข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ตัวประหลาดเฒ่าคำรามด้วยโทสะ เล็กน้อยยังมารยาเป็นบัดซบไปใหญ่พวกเจ้าไม่ใช่มีความคิดจะเละเล็ม ยาจีกิมตางทองสีม่วง ของเราหรือ หรือพวกเจ้าไม่ใช่ตั้งใจมาช่วงชิงด้วยกำลังแต่พวกเจ้าเข้าใจผิดแล้ว พวกเจ้าสมควรสอบถามสิก่อนเราอึ้งจากชาวฉายาหนังฮุดฮุดมนุษย์วานอน ที่ทุ่มเทเวลาทั้งชาติปรุงได้ยาจีกิมตางเพียงสิบสองเม็ด ไหนเลยยอมมอบแก่ผู้คนได้โดยง่ายดายดังนี้ผู้ใดต้องการได้ไป จะต้องประลองฝีมือกับเราหูก่อนเราหูแพ้จะมอบให้เม็ดหนึ่ง เราหูมีชัยต้องตัดแขนขวาพวกเจ้าไว้ที่นี้ข้างหนึ่ง อี้ที่อีกล่าว อ๋อท่านคือนั่งฮุดฮุดอึ้งจากชาวที่ชาวนักเลงกล่าวขวัญว่าทั้งเบาปัญญาทั้งป่าเถื่อนดุร้าย อึ้งจากชาวแผดสุดเสียง เป็นไรไม่คล้ายหรือ อาคล้ายนับว่าสมดังฉายาจริงๆไม่ต้องมาคุกเข่าประจบเราเด็กน้อยเจ้ายังมีวัยเยาว์แต่ไม่หาความก้าวหน้าตามครรลองที่ถูกต้องกลับทะเยอทะยานหมายไม้มาได้ยาจีกิมตังของเราหูน่ากลัวเจ้าเดียดลูกคิดผิดแล้ว ใช่จีกิมตังของเราหูพอจะรักษาโรคร้ายไม่มีทางช่วยสิบกว่าโรค จนแทบว่ามีสรรพคุณชุบชีวิตให้ฟื้นจากความตาย กับคนที่ฝึกวิชาบูยิ่งมีคุณประโยชน์มหาศาลเกินกินเม็ดหนึ่งพอจะเพิ่มพลังฝึกปือ ด้วยความลำบากยากเข็ญถึงเจ็ดปีแต่พวกเจ้าไม่มีโรคร้ายในตัว แสดงว่าคิดจะใช้กำลังช่วงชิงยานี้เพิ่มภูมิพลังฝึกปือของพวกเจ้าอีกเจ็ดปีเท่านั้น เด็กโง่เขลาทั้งหลายเรียงหน้ามาเถิด เราจะให้พวกเจ้าได้เข้าในโลกไม่มีเรื่องง่ายดายเยี่ยงนี้อยู่ดอก อีทีอีกล่าวเสียงนุ่มนวล พวกเราไม่มีจิตเจตนานี้เลยน่ากลัวท่านผู้เฒ่าเข้าใจผิดแล้ว ทุยยังจะมาใช้เร่คารมใหญ่เบียงแก้ตัวสายกันไปแล้วเราฮู ก่อนเราเปิดประตูได้เตือนพวกเจ้าหลายครั้งคราให้รีบหลบหางกลบหนีไปจากที่นี่ด่วน แต่พวกเจ้ายังงมงายหมายอาศัยโชคช่วย ดื้อรั้นไม่สำนึกบัดนี้เมื่อเราฮูปรากฏตัวมา พวกเจ้าอย่าหมายกลับไปโดยปลอดภัยอีก อีที่อีหัวเราะพลางกล่าว ผู้เฒ่าอย่าได้เข้าใจว่าความคิดตัวเองถูกต้องเสมอ พวกเราเพียงคิดมาอาศัยหลับนอนคืนเดียวจริงๆเมื่อท่านไม่ยอม พวกเราไปก็แล้วกันไม่จำเป็นต้องแตกหักจนต้องลงมือกันเลย ตัวประหลาดแผดหัวเราะเสียงก้องแล้วกล่าว ว่ากาไรเด็กบัดซบที่ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมถึงกับชี้หน้าตำหนิเล่าหูจนอุกอาจปานนี้ ประเสริฐมากเดี๋ยวให้ฉันน้อยโทษทางของเจ้าไม่อาจอโหสิได้แล้ว เมื่อครู่ยังไม่ทราบพวกเจ้าจะมีจิตใจชั่วร้ายเยี่ยงนี้ ไม่ต้องตะเบงร้องก้องตะโกนดอกผู้เฒ่าพวกเราไปก็แล้วกัน อึ้งจักชาวเสียยิ้มกล่าว ไปหรือไปที่ใดพวกเจ้าทั้งสามเป็นโจรร้ายสามาที่อุกอาจยิ่ง ตอนนี้หิมเต้าง้วนไม่อาจอดกลั้นต่อไปได้อีกแผ่ขึ้นสุดเสียง สุนัขเฒ่ารับตากล่าวแต่เรื่องอุบาทประสบใดถึงกับระบุโทษพวกเราจนเป็นจริงเป็นจังปานนี้ได้ ผู้ใดเป็นโจรร้ายผู้ใดโอหังบังอาจตัวอุบาทไม่เบิกตาดูให้ชัดเจนเสียบ้าง อึ้งจักชาวเดือดดาลยิ่งนักชี้หน้าหิมเต้าง้วนผางตวาด เดรัจฉานร้ายเจ้าเป็นคนแรก หิมเต้าง้วนกระชากเสื้อคลุมออกดังขวับใหญ่ เผยเห็นทวนซ่านขาวแวววาวที่ไขว้อยู่เอวทั้งสองเล่ม ออกมาเค้นเสียงด้วยสีหน้าเขียวคล้ำ มาเถิดเฒ่าบัดซบอีที่อีแย้มยิ้มกล่าว ผู้เฒ่าอย่าได้ลงมือการเป็นไร อึ้งจากชาวเสียยิ้มถาม เจ้ากลัวหรือ อีที่ตอบอย่างยิ้มแย้ม นับว่าข้าพเจ้ากลัวได้หรือไม่ อึ้งจากชาวแผ่สุดเสียง ไม่ลงมือก็ได้พวกเจ้าตัดแขนขวาตัวเองไว้คนละข้างแล้วใส่หัวไปเราหูไม่อาจละเมิดกฎเกณฑ์ได้ ชุยเก้าเต็กสั่นศีรษะกล่าวด้วยความรำคาญ เท่าทารกถึงกับมีสายตามืดมัวปานนี้นับเป็นเรื่องที่ผู้คนต้องแตกตื่นสงสัยจริงๆ อีที่อีแย้มยิ้มกล่าว ผู้เฒ่าท่านออกจะเกินไปแล้ว อึ้งจากชาวแผดร้อง มารร้ายทั้งหลายจงฟังไว้ผู้เจ้ายืนกรานต้องให้เราหูลงมือเยี่ยงนี้เมื่อถึงเวลาอย่ากล่าวหาเราหูจะเชื่อเนื้อพวกเจ้ามากกว่าที่กฎที่ตราไว้ ชุยเก้าเต็กพึมพำเบาๆสวรรค์นี่เป็นเท่าวิกลจริต อี้ที่อีเปื่อนหน้ากล่าวยิ้มแย้ม อย่าได้โอหังปานนี้เป็นไร อึ้งจากเฉาตะเบงสุดเสียง ต่อให้เจ้าว่ากล่าวอย่างไรก็ไม่ยอมอภัยเด็ดขาดทารกป่าไม่สิ้นกินน้ำนม ฮีบเต้างวนร้องเสียงกอง ผู้แซ่อึ้งมามามาเราสองมาสนิทสนมกันก่อนค่อยว่ากล่าว ชุยก้าวเต็กรีบส่งเสียงเบา กุยซิ่วให้เล่าหิมวางลาบสุนัขเท่าตัวนี้เป็นไร อีที่อีกล่าวเสียงราบเรียบ แล้วก็ไม่เถิดพวกเรามีเรื่องสำคัญของพวกเราต้องกระทำ ไม่ต้องการมาหาเรื่องรำคาญเหล่านี้ กล่าวแล้วหันไปบอกกับหิมเต้างวนที่กระเฮี้ยนกระหือจะลงมือ ถอยกลับมาพวกเราเป็นกันเถิด หิมเต้างวนถลึงจ้องอึ้งจากชาวแวบหนึ่งแล้วแค่นเสียงขึ้น ร้านนี้ตอนเจ้ามากอึ้งจากชาวถลันป่าเข้าขวางแผดเสียงพิกล ไปไปที่ใดในเมื่อมาแล้วไม่ทิ้งของไว้สักเล็กน้อยก็คิดจะไปหรือ ไม่มีเรื่องได้เปรียบเช่นนี้พวกเจ้าไม่ต้องปราณีเราหูเรายิ่ง เรายิ่งไม่ต้องปราณีพวกเจ้า อี้ที่อีแย้มยิ้มกล่าว อย่างนั้นท่านลองมาขวางข้าพเจ้าดู จบคำหันกายเดินไปทันทีแต่ทว่า เงาร่างสีดำสายหนึ่งพลันวูบมาขวางที่เบื้องหน้าดังสายฟ้า เป็นท่าร่างอันยอดเยี่ยมผู้บอกมีวิชาตัวเบาสูงสุดอี้ที่อีมองดูอึ้งจากชาวพลางกล่าว ผู้เฒ่าท่านรวดเร็วอย่างยิ่ง อึ้งจากชาวขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าว เล็กน้อยเปรียบกับเจ้าแล้วเราน่ากลัวยังเร็วอยู่บ้างเล็กน้อย